ตามรอยตายตามละมาตามรอยตายรอยตายมีมาแต่โบราณบอกลูกหลานใจสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษาทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี ของดีๆที่เมืองใต้ทรงคุณค่ามากมายรักษาไว้ให้ดีแต่ก่อนอยู่กันสบายยุคปู่ย่าตายายวิธีใต้มากมีประเพณีวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมสอนลูกหลานให้จำปลูกฝังการทำดี
สนับสนุนรายการตามรอยใต้ โดยบริษัทจอวินิจจำกัด บริษัททุ่งสงพยากลการ 199 จำกัด โครงการคอนโดพัฒสอนสิริ
มุมหนึ่งของเมืองนคร เที่ยวสัญจรมากับครูเชา บอกเล่าชาวเมืองพระธาตุเมืองศรีปราชาติร้อยจริงๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาลอกพี่น้องที่คลองน้อยให้ตบมือพี่น้องครับ และก็บอกพี่น้องว่าตามรอยตายรองรอยการเดินทาง NBT นครศรีธรรมราชเราเล่นกันเรื่องอาชีพ คนไม่มีอาชีพ คนไม่มีรายได้สังคมเราก็มีปัญหามันไม่จบพี่น้องครับ วันนี้ที่ตำบลคลองน้อยที่บ้านบางดุกหมู่ที่15เขาชวนกันมาเล่งเรื่องการผลิตพี่น้องครับ ตามรอยตายเราตามรอยเรื่องนี้มา10 กว่าปีและวันนี้โชคดีกับพร้อมหน้าพร้อมตาส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง บอกพี่น้องวันนี้ว่าจัดงานนี้เศรษฐีแต่ว่ารับผิดชอบที่อำเภอปากนัง
ค่ะ
ที่จะรู้นี่เสียงไม่ใครมีเฮ้เฮ้เป็นบริษัทนี้เลยครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ยับมาน้อยหนึ่งครับตอนนี้รักษาการ
<laughs> รักษาการจัดการแทนเกษตรอำเภอปากพนังค่ะ
เห็นไม่ยึดตัวตำแหน่งนี้ครับ
ไม่หยุดค่ะทานตัวจริงมาแล้วค่ะ
มาแล้ว
ค่ะมาแล้วค่ะ
บอกน้องกูเจ้าวันนี้ว่าจัดที่ปากนังนี้300 คน
300 คนวันนี้จัด
ตั้งใจอยากได้อะไรวันนี้ครับ
ให้เกษตรกรได้มีความรู้ค่ะที่สำคัญที่สุดคือได้เกษตรกรได้มีความรู้และก็นำเอาความรู้เนี่ยไปปลูกส้มโอในสวนของเขาค่ะ
พี่น้องครับฟังแล้วชื่นใจพี่น้องข้างหน้าตบมือที่ครับตบมือดังๆเลย เดี๋ยวกันละพี่น้องครับวันนี้บอกว่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนี่ต้องเล่นเกษตรก่อน นี่คลุกคลีมานานเลย
ครับคุณผู้ชมครับ
รบกันมากันเร็ว
ครับเรากันมาแล้ว
เที่ยงกันเร็ว
<laughs> เที่ยงกันแล้วครับ
วันนี้บอกน้องโกเจ้าว่า1,400 ว่ารายนี่อย่างน้อยใช่ไหมครับ
ก็ยังน้อยครับตัวแรกจงทางการตลาดแล้วยังเยอะครับ
เห็นบอกมันขึ้นมาเที่ยงเร็วหุ้นขึ้นมาเที่ยงเร็วมันลงมาลามันด้วยครับ
ครับเกิดจากภัยธรรมชาติครับพี่น้องเกิดจากน้ำท่วมครั้งหนึงในเมื่อ2
อ๋อ
ปีที่ผ่านมานี่ครับก็ทำให้ปริมาณ พื้นที่ลดลงครับก็ทำ
เลือ1,400
ที่ลอยกว่าไหลครับที่ไหลเทียบกับ
1,400 ตัวเลยครับ 1,430 รายวันนี้ปลูกสมุนทับทิมย่ำที่อำเภอปากพนัง บอกว่าอยู่สำนักงานพัฒนาที่ดิน เลท่องอำเภอแม่ไข่รถ
ครับผมครับ
บอกน้องกูเจ้าว่าดินจะดีนี่ลงไปประมาณ30 ว่าเซนถูกไหม
ครับผมกับดินจะมีพวกธาตุอาหารและก็อินทรีย์วัตถุจะอยู่ช่วงจังหวะช่วงนี้ครับแต่ไม่เกิน50 เซน นะครับ30 1 ถึง 30ดีที่สุดแต่ว่าได้ถึง50แต่ไม่
ที่ดีได้
ครับผม
ถ้าว่า เตือนวันต้องปรับปรุง
ใช่ครับผม
ซึ่งถ้าว่าพี่น้องเกษตรกรทำสวนที่ลุ่มน้ำปากพนังอีปรับปรุงต้องไปไหนอะครับ
จริงๆแล้วเราก็มีหมอดินอาสาประจำตำบลประจำหมู่บ้านอยู่นะครับแต่ถ้าหากว่าทางหมอดินอาสา ดูแลหรือว่าให้ความรู้ไม่ได้ ในที่ว่าพี่น้องมีปัญหานี่ก็สามารถติดต่อไปที่สถานีพัฒนาที่ดินได้ครับซึ่งอยู่ที่ตำบลนาซานอำเภอปราบปรมนะครับที่ศูนย์ราชการครับผม
มาปลานี้บอกว่าจากไส้ใหญ่พอเล่งไส้ใหญ่แต่เล็กพี่น้องเคยจบไส้ใหญ่นี่มาท่านพี่น้องครับและการน้องกูเจ้าอีเรียนกันไม่ตามไม่ให้เรียนจะว่าเรียนจบเกษตรไม่ได้ลูกก็ต้องไปเรียนครูเป็นครูไล่ปีรู้ปนี้เรียนเกษตรดีว่าถูกไหมอาจารย์ร่มพล
ครับ
บอกน้องกูเจ้าว่า5 ปีแล้ว
ครับตั้งมหาลัยหรือตั้งคณะเกษตรศาสตร์ มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยหรือไสยนะครับก้าวมาเป็นปีเลี้ยงให้กับเกษตรกรใน การผลิตส้มโอทับทิมสยามเนี่ยไม่น้อยกว่า5 ปีแล้วครับ
5 ปีแล้ว
ครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาที่จะต้องแก้เป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับอย่างเช่นในเรื่องของคุณภาพอย่างเนี้ยนะครับ เรื่องคุณภาพเนี่ยมันจะต้องมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เรื่องการปลูกเรื่องการตัดแต่งกิ่งเรื่องตุกยางนะครับเรื่องโรคแมลง นะบั้นปลายก็คือสุดท้ายเก็บผลผลิตเนี่ยมันถึงจะมีคุณภาพ ทีนี้พอในเรื่องของการสุดท้ายแล้วเนี่ยบางครั้งก็ยัง มีปัญหาแล้วนะเกษตรกรเก็บ ผลผลิตที่ไม่ครบอายุ อย่างเช่นควรจะเก็บอายุ6.5 เดือนถึง7 เดือนไปนี่เก็บก่อนพอเก็บก่อนคุณภาพก็ไม่ได้
ได้ราคาแต่ว่าคุณภาพไม่ได้
คุณภาพไม่ได้
คุณปานังกระทุกดา
ทุกดาอิบรอนก็เลยทุกดาหรือวิรัตก็เลยทุกดา
ครับ
นะครับนะอีกอันหนึงก็คือ พอราคาสูง เว้นพ้นต่อตอนหมาก
ครับ
พอหมากปั๊บก็ลูกเล็กเลยครับลูกเล็ก บางครั้งนี้อายุ4-5 ปีก็วายลูกก็ไปเป็น150แล้ววันนี้ก็ไม่ถูกตามหลักวิชาการครับ
วันนี้บอกว่ามาปากนัง5-6 ปีมีหนังสือหนึ่งเล่มถูกไหมครับ
ครับมีหนังสือ
หนังสือหนึ่งเล่มนี่ถ้าอ่านชิปรอบนี่ทำได้เลย
ทำได้เลยครับ ทำได้ แต่ทำได้นั้นในส่วนของวิชาการเนี่ยทำได้แต่ส่วนประสบการณ์ต้องทำกิจรัตน์วิรัตอะไรก็อิมรอนอยู่ในพื้นที่เนี้ย
พี่น้องครับ
นะครับ
จากเสยใยอยากให้พี่น้องอยู่หน้าเวทีตบมือสักหลังแล้วขอบคุณกาเสยใยพี่น้องครับ
ไปจอวินิตแล้วทานไม่ผิดหวังและรถมิสู้ก็เชิญแวะเชิญทันแวะมาแลสักคัน รถกระสาวคนไทยก็สวยเข้าคัน เล่นติดแล้วฮะรถช่วย ทุกกันคนได้กัน ซื้อรถมิตซูบิชิวันนี้ต้องไปที่จอวินิตเซลสวยเล่งเพราะเอาออกเอาใจแกได้ทุกปัญหาเปิดทุกวัน มีรถไอ้ตกลงครับ ไม่มีการบวกเพิ่ม เริ่มต้นเท่าใดดาวเท่าใดแท้ไม่เลยกระตรงไปตรงมา
บริษัทจอวินิตสำนักงานใหญ่พัฒนาการคูขวาง 075 321 532-3 พร้อมสาขาทุ่งสงถนนสายเอเชีย 075 412 797-8
โรงแรม CK รีสอร์ทจำกัด ขอเสนอที่พักชั้นดี ริมทะเลอ่าวไทยที่อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช CK รีสอร์ทบรรยากาศดี มีที่พักหลากหลายสไตล์ มีห้องประชุม ห้องอาหาร ห้องคาราโอเกะ บริการอินเทอร์เน็ต เรือปั่น รถ ATV มีรถตู้บริการรับส่ง CK รีสอร์ทที่ถนนปากพนังหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช สำรองจองที่พักโทร 075 354 488 085 062 4222 บริหารงานโดยคุณวิ CK รีสอร์ท
ทำดีออกทีวีกับครูเชา มาพวกเรารีบทำความดี หญิงชายชาวใต้น้องพี่ ทำความดีออกทีวีกับครูเชา
นายอำเภอบอกว่าอยากย้ายไปอยู่อื่นเลยมาอยู่เลยปากนั่ง ระหว่างนายก็เลยสมโอถูกไหมครับ ทุกที่รอยน้อยนี่พี่น้องคิดเลยว่าลูกซ่องซ้ำรอยมันใจมากนี่ครับ
ครับผมก็ ส้มโอก็คือเป็นส้มที่มีคุณภาพนะครับเหมือนกับท่านอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าเราตัดพิษ ส่งไป รสชาติไม่โอเคมันก็ไม่
ไม่ร้อย
ไม่ร้อยไม่โอเคครับมันก็ไม่โอเค
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับที่มาแล้วก็ นะครับดูแต่ละท่านแล้วท่านนำไปปรับใช้ครับ
ครับ พี่น้องครับฟังในอำเภอเล็กนี่มาถึงว่าเสียงเอฟเอฟเพราะว่าทุกทีละรอยน้อยรอยน้อยรอยน้อยใครก็ช่วยไม่ได้พี่น้องครับต้องซื้อครับ พอเอฟบอกน้องกูเจ้าว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิต เคยนึกไหมว่าอีมีวันนี้
ไม่นึก <laughs> ครับ
ไม่นึกใช่ไหมครับ นี่เล่นกับเล่นพี่น้องครับถ้าวันน้องกูเจ้าเรือผาบที่10ว่าปีหมายเลขนี่พอเอฟเกวันนี้ลุยวันนี้หลังจากทำเรื่องนี้สำเร็จแล้วนี่กลายเป็นปลายของชมรมถูกไหมครับ
ครับ
มีความสุข
ความสุข
นะครับเมียก็มีความสุข
และ
ลูกๆก็มีความสุขหมด
ครับ
ถูกไหมครับพอเอสบานบางนุกถือว่าเป็นปราชญ์ของชุมชนพี่น้องครับที่มีความรู้ในเรื่องการปลูกสมุนทับทิมสยามนี่ยกเอาไว้มาปลานี้ทองทิ้นทองทีกำนั้น
ครับ
ทำบอกน้องกูเจ้าว่ายายไปอยู่นู้นเร็วชะโมเร็วเพราะว่าทุกทีละรวยเหมือนกันจงโอ้ใช่ไหมครับ
จะโม ครับใจครับ
ในคลองน้อยนี่ปลูกกันหมาก
มากับ
เดี๋ยวว่ากำนั้นไปได้นี่พอดำมานี่บายใจแล้วว่าถ้าพกสมุนเหมือนกันที่จะเป็นดำดำดำมาเลยใช่ไหมครับ
ใจทุกตอน
วันนี้บอกว่าคนในพื้นที่นี้อยู่ดีกินดีขึ้น
ครับ เพราะว่า
ส้มโอนี่นะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดังของคลองน้อยนะ
ครับ
ตอนนี้ครับ ผมก็ขอฝากเรื่องของการเก็บผลผลิตที่ไม่ครบตามกำหนด
ครับ
ก็คือตรงนี้คือตัวปัญหาที่ทำให้ส้มกลัวจะเสียชื่อตรงนี้ก็ควักส่วนส้มโอทุกส่วนครับ
ครับพี่น้องครับเสียงจากกำนันดำนะไม่ใช่ดำที่ชนนะนี่ดำคลองน้อย
จะช่วย ครับ ครับ ครับ
รองนายก
ค่ะก็อยาก ก็ฝาก เกษตรแต่ว่าทำส้มโอทับทิมสยามนะคะคือพยายามที่จะศึกษาว่าวิธีเก็บวิธีปลูกวิธีใส่ปุ๋ยแล้วก็รสชาติที่ออกมาให้สมบูรณ์มากที่สุดเพื่อจะเชิดชู อำเภอปากพนังของเราตำบลคลองน้อยของเราให้เด่นดังเรื่องส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามเป็นเอกลักษณ์มากเลยบอกว่าเนื้อของมันอ่ะเป็นสีแดง ค่ะขอบคุณ
พี่น้องครับบอกพี่น้องก่อนว่าเราเร่งเรื่องผลผลิตทางการเกษตรน้องกูจะย้ำน้อยหนึ่งว่าสมบูรณ์ตับดิมยามนี่กำลังจะมีกี่ใหญ่ มียังวิรัต กี่ใหญ่มีหรือยัง ทำแล้วกำลังจะมีมาถึงว่าตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จะเกิดขึ้นที่อำเภอปากพนังเมื่อโบปัตตลุงทำข้าวสร้างยศเลยมีกี่ใหญ่พี่น้องครับวันนี้เขาเร่งบายใกล้ไปถึงต่างประเทศใกล้เมืองนอกใกล้เมืองหน้าวันนี้ตกสก็มาหล่อหน้ามาน้อยครับถ้าโมอีปลูกส้มโอตับดิมยามไปให้ตกสให้กูทันที
ครับ ธกส.นะครับ
ครับ
พี่น้องเรียกกันติดปากอยู่แล้วนะครับก็ชื่อเต็มๆธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับเพื่อการเกษตรนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าธกส.ส่งเสริมด้านไหนนะครับโดยเฉพาะพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
ที่ปลูกส้มโอนะครับทับทิมสยามเนี่ยที่เข้าไปข้อ ทุนเพื่อเอามาลงทุนนะครับ
กู ครับครับ
อย่าว่ากู้เลยนะเราเอามาลงทุนนะครับ
ลงทุนครับ
<laughs> เราเอามาลงทุนในด้านนี้นะครับก็เกินครึ่งนะครับพี่น้องที่ทำส้มโออยู่ตอนนี้นะครับ
พี่น้องครับไม่ต้องว่าถ้าว่าโม่ปลูกส้มโอปากลงการไปก็ตกสเขาจะให้ทันทีเหตุผลระหว่างมันต้องส่งผลกับน็อต อีก20 ปี 20 ปีนี่พี่น้องครับมันเชยครับบางที3 4 5 ปีกับช่วงไหนเม็ดเลววันนี้ตกสมาให้โอกาสกับพี่น้องอิมรอนบอกน้องโอจะว่าพันนี้มาจากมาเลเซียเอามาจากปัตตานี
มาจากปัตตานีครับ
พามาเอง
ครับผม
แล้วก็วันนี้เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน
ครับผม
เหนื่อยไหมกับทุกดาครับ
ก็คือคำด่าก็ถือว่าเป็นการเพื่อจะมาปรับปรุงตัวเองครับปรับปรุงเรื่องของคุณภาพครับ
ใช่ ครับ
คือถ้าไม่มีคนด่ามีแต่คนชมอย่างเดียวบางทีเขากินแล้วไม่อร่อยแต่เขาไม่ยอมบอกเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะปรับปรุงได้ตรงนั้นถือว่าเป็นบทเรียนครับ
ไม่ได้ พี่น้องครับฟังอิมรอนเล่งเลยเดี๋ยวนี้บาดใจพี่น้องครับวันนี้เมื่อมีโอกาสเลยต้องขยายจากวีระทุกเส้นคนลุ่มน้ำเจ้าพญามาจากชัยนาทวันนี้ตามเมียมาอยู่ปากนั่งนี้เป็นโกรักไปแล้ว
ครับ <laughs> ครับผม
ก็ภาวนาว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรทำจะลงไปดูแลด้วย
ใช่ฮะ
ช่วยด้วยช่วยทางเกษตรด้วย
คือ ให้เต็มที่เลยฮะผมมาเปิดครับเปิดไปช่วยทุกพื้นที่แล้วก็ไม่ต้องมาเติมน้ำมันให้ผมไปเอง
เต็มที่เลย ไปเองเลย
ครับขอให้โทรมาบอกนะยินดียินดี
คืออยากออกนอกบ้านอยู่แล้วคือจะได้หนีเมียง่าย
คือตั้งใจเป็นจิตสาธารณะด้วยเพราะว่าเราก็เริ่มมีกินพอสมควรแล้ว สมัยก่อนไม่มีกิน
วันนี้ซิว่าปีได้พิสูจน์ทางลูกเคยพอตาขูนี้ว่าได้ยื่นแนวหน้าโกรักนี้พี่น้องครับได้รับโอกาสจาก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นปราชญ์ของเกษตรศาสตร์หนึ่งเดียวของเมืองคอนพอเอฟเป็นปราชญ์ของชมรมนี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจทางประมง บอกว่าถ้าคุดปลูกส้มโอนี่เอาปลาไม้เลี้ยง
ครับ
ค่ายว่าไงครับ
อ๋อประมงนี่คือ ค่ายหรือให้แบบ
ครับ
ตอบยากจัง ครับก็คือถ้าในพื้นที่เกษตรกรเราก็มีพันธุ์ปลาที่ว่าหลากหลายที่จะไปซื้อราคาถูกได้ครับผมครับแล้วก็เดียวกันเราก็มี เกษตรกรที่เป็นแหล่งเพาะถึงกระจายอยู่ทุกตำบลเลยครับคลองน้อยก็มีเป็นฟาร์มที่ได้รับการสนับสนุนจากประมงและจังหวัดนะครับ
ใช่
ครับผม
บอกน้องกูเจ้าว่าเสือมาไงมั้ง
ครับผม
ถ้าว่าปลูกส้มโอทับทิมตะย่าไปยาผีเบ้านี่พี่น้องครับอาจจะให้มากกว่าซื้อ
ครับโดยเฉพาะในร่องคู่ครับ
ร่องคู่
ร่องคู่ที่ว่าไม่ใช่สารเคมีสามารถเลี้ยงปลาได้เลยครับ
พี่น้องครับฟังเลยวันนี้มากันครบหน้าเอ๊นี่เป็นเกษตรตำบลคลองน้อย
ครับผม
เหนื่อยไหมครับ
ครับก็ถือว่างานมากนะครับเพราะว่าพื้นที่ก็19 หมู่บ้านนะครับแต่ว่าคือตรงนี้ก็ถือว่าทำงานแล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับได้เอาตรงนี้ไปปรับใช้ในสวนนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จเราก็มีความสุขนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือผมก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรนะครับกิจกรรมก็คือการผลิตส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามให้มีคุณภาพนะครับตรงนี้ก็คือว่าอยากจะให้พี่น้องที่สนใจนะครับได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับตรงนี้เป็นศูนย์ของอำเภอปากพนังนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีเกษตรกรต้นแบบนะครับทางพี่วิรัตสุขแสงนะครับประธานวิสาหกิจนะครับพี่บางอิมรอนนะครับหรือว่าพี่กิตรัตนนครนะครับประสบการณ์ทำส้มโอนะครับผมว่ามากกว่า20 กว่าปีกันทุกคนนะครับตรงนี้ก็สามารถจะช่วยกับพี่น้องได้นะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นนะครับหรือว่าทำส้มโออยู่แล้วนะครับ
วันนี้ฟังน้องเอเล้งเร็วเพราะว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบางทีถ่าแต่เล้งถูกไหมครับ
ครับ
แต่ปลูกกันเร็ว
ปลูกแล้วครับ
กี่ต้นครับ
ปลูกที่บ้านประมาณ30ต้นนะครับก็ถือว่าคือในเรื่องของวิชาการเราก็ต้องยึดต้องทำเป็นหลักนะครับแต่ว่าในเรื่องของประสบการณ์จริงก็สำคัญนะครับก็ตรงนี้ก็ผมว่ามันน่าจะต้องสอดรับกันนะครับก็เหมือนต้องขอขอบคุณนะครับทางทีมงานของอาจารย์ทางเกษตรไซใหญ่นะครับมทรศรีวิชัยก็คือเข้ามาช่วยนะครับโดยตลอดนะครับหรือว่าในส่วนของพัฒนาที่ดินนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็ดีนะครับก็ต้อง ให้มาความรู้เรื่องวิชาการนะครับแล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติก็เหมือนที่ผมแรงเหล็กเดียวเร็วก็เนี่ยได้จากในพื้นที่
ตัวอย่าง
นะครับเราก็ต้องมาประยุกต์ใช้นะครับ
พี่ออส
ครับ
ตอนนี้มีตังค์แล้ว
ครับพอลึกนี่ตัวกดโร่นะครับ
เฮ้ย ถามจริงๆพี่ออส ตอนอย่าออกบริษัทบอกก่อนไม่แกภาษี
ครับ
ตอบน้องกูซะว่าเคยค่ายสมบูรณ์ได้ปีหนึ่งสูงสุดกี่ล้าน
ผมนะครับ ช่วงนี้
เลขรองอย่าออก
ครับ ผมปลูกส้มโอนะครับที่ว่าได้รับผลผลิตเต็มที่แปลงเดียวกับ6 ไร่ครับ
ครับ ครับ 6 รายปีหนึ่งสูงสุดได้กี่ตังค์เลยนะสูงสุดครับ
ครับ ครับส่งรถอะไรประมาณ1.5 ล้าน 1.7 ล้านนะครับ ผมติดต่อกสมาซื้อตีก็ย้ายพื้นที่กันเยอะนะครับติดไล่ล้านนะครับแต่ว่าผมเปลืองเกือบหมดเลยครับ
พี่น้องครับ น้องกูเจ้าก็ตกลงบอกกันมาว่าลุ่มนาปากพนังมีโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวและโม่เรากระชันชี้ว่าเราจะเดินตามรอยพอเศรษฐกิจพอเพียงคือพื้นฐานการก้าวยางของแต่ละก้าวยางวันนี้พี่น้องครับถ้าหากว่าภาครัฐให้การสนับสนุนพี่น้องครับมาส่งเสริมเติมแรงใจเหมือนเวทีวันนี้ในเมืองคอนเปิดพร้อมกันเลยพี่น้องครับเซเวทีครับที่เราไปตำเปิดที่กรุงชิงที่นาบอนเปิดตำบลนาบอนที่อำเภอเมืองเปิดที่ทารายและอำเภอปากพนังบ้านพอครับเปิดที่บ้านบางรุกตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ถ้าแล่งถึงเรื่องรถเครื่องไม่ว่าอีเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ไม่ว่าอีเป็นเช็ดสีไรคิดอีซื้อสักคัน เลือกซื้ออย่างชาญฉลาดต้องเลือกรถเครื่องฮอนด้าและก็ไปซื้อที่บริษัททุ่งส่งปิยกลการ199จำกัดในเครือปิยกรุ๊ปเพราะบริษัทในเครือปิยกรุ๊ปเคียงคู่กับรถเครื่องฮอนด้ากันมา20 กว่าปีไม่ต้องวังเวิร์ดพี่น้องหรือโทรไปก่อนก็ได้ที่075 411 040 อภิมหาอาณาจักรที่พักแห่งเมืองนครพัฒสอนสิริคอนโดมิเนียมสูง 8 ชั้นเนื้อที่ 31-47 ตารางเมตรห้องพัก 2 สไตล์โล่งสะดวกสบายรอบล้อมด้วยธรรมชาติพร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส
ที่อยู่อาศัย
ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง
หนึ่งใน
คอนโดหรูคู่เมืองนครเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าราคาเบาๆใกล้อนุสาวรีย์สะพานยาวเจ้าแห่งคอนโดเมืองนครศรีธรรมราชพัฒสอนสิริ
ที่ น่าจอ ซอน ชื่อนี้เรา
นึกถึงที่พักอาศัย
แห่งแรก
นึกถึงคุณต่อพัฒสอนสิริโทรศัพท์ 081 956 5455 075 431 107
อันทำเล ขอเชิญ ลอง อากาศ การใหม่ๆช่างทันสมัยไฮโซ บ้านเดียวเลิศหรูดูก็ห้าแท่งคอนโดโชมาตรฐาน
สบายสไตล์คนคอน มีสิ่งดีให้รีบบอกมา ครูเชาช่วยโฆษณา อย่ารอช้าเวลาไม่คอย
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่พ่อพี่น้องเป็นรายการว่าวันนี้เราเดินทางกันมาที่ปราวัวนอนวัดประธานเป็นเรื่องราวที่ดีได้ก่อเกิดวันนี้ท่านรองสิริพัฒน์เล็กนี่ทุกใจพี่น้องชาววัวไซและก็บอกกันมาว่าวันนี้ถ้ามีโอกาสท่านต้องเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะสิ่งที่ฟันว่าอยากทำไรเรื่องถูกไหมครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปลัดกระทรวงว่าจะเสนอหรือเปล่านะครับก็พร้อมทั้งหมดนะฮะจะเป็นอะไรก็เป็นไม่เป็นไรก็ทำงาน
ครับครับ ใช่
ครับครับครับผม
วันนี้เรียกว่าเรียกเสียงปรบมือเรียกความชื่นชมจากพี่น้องประชาชนมาก
ครับก็พูดจากใจอ่ะ
ครับ
พูดจากประสบการณ์ที่ผ่านมาพูดถึงความที่ทำไมบ้านเมืองเรายังเจริญช้าเนี่ยนะครับ
อืม
ผมราชการมา30กว่าปีเนี่ยมันก็วนเหมือนเดิม
ใช่
1 ปีงบประมาณผ่านไปเนี่ยมันก็เหมือนกับทำงานเป็นประจำประจำ
ครับ
แล้วก็30ปีที่ผ่านมาเนี่ยกลับไปย้อนมองดูถึงณปัจจุบันเนี่ยความเจริญมันพัฒนาขึ้นมาน้อยเกินไป
อืม
น้อยกว่าที่ควรจะเป็นกับการลงทุนไปกับข้าราชการ
ครับ
นะครับ
แต่วันนี้รู้สึกว่าท่านมาที่นี่ประทับใจ
ครับ
วันนี้ดูแลเรื่องโอท็อป
ครับท่าน
ครับ
ก็คือเห็นถึงความเขาเรียกอะไรนะ คือชาวบ้านเนี่ยน่าสงสารมักจะถูกมองว่าเกษตรกรก็ต้องเรียกว่าผู้ยากจน
ครับ ใช่
โอท็อปก็คือรากหญ้า
ครับ
ผู้ยากไร้
ครับ
นะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าคล้ายๆว่าทำอะไรเนี่ยก็เหมือนกับไม่แข็งแรง
ครับ
ไม่มีความมั่นใจตัวเองท่านสังเกตไหมว่าโอท็อปที่จังหวัดไหนนะอำเภอไหนที่เขาแข็งแรงเพราะเขามีความมั่นใจตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาเสริมสร้างความมั่นใจเขาให้เขามีร้านค้า
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าพวกเราก็รอแต่พัฒนาการจังหวัดมารวบรวมเอาไปขายจังหวัดนั้นไปขายงานจังหวัดนี้
ครับ
แค่นั้นเราก็ควรจะมีศักดิ์ศรีของเราที่จะเปิดธุรกิจ
ครับ
ในพื้นที่ของเรา
ครับ
ที่จะยืนหยัดได้อย่างเขาเรียกว่าเป็นประจำอ่ะเป็นธุรกิจประจำ
ครับ
ไม่ใช่ธุรกิจจับจด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจประจำเนี่ยก็ต้องให้ข้อคิดเยอะ
อืม
ว่าในเมื่อเราจะไม่ใช่รากหญ้าอีกต่อไป เราจะเป็นนักธุรกิจโอท็อป เราจะเป็นนักเกษตรธุรกิจ
อืม
ธุรกิจการเกษตร
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความ ตั้งใจ เหมือนกับเขา
อืม
แสวงหากำไร
ครับ
ต้องเอาอันนี้ก่อน
ตอนนี้อยู่นครเป็นรองผู้ว่ากี่ปีแล้วครับ
2 ปีใกล้2 ปี
พี่น้องคงจำได้ว่าท่านรองศิริพัฒน์เล่งถูกทีเลยว่าเข้าป่านาลี เข้าป่านาลีนี่เป็นคนในพื้นที่พี่น้องครับวันนี้โซนโอท็อปนี่เปิดเป็น4โซน
4 โซน
เขาป่านาลี
เขาป่านาเลครับ
ท่านมั่นใจ
ต้องมีความมั่นใจว่าเราจะสร้างกำไรกันแต่วิธีการสร้างนั้นเนี่ยเขาป่านาเลต้องแข่งกันด้วย
ครับ
แข่งกันว่าไม่ใช่แข่งว่าใครจะพังก่อนกัน
ครับ
ต้องแข่งว่าเดือนนี้ของคุณกำไรเท่าไหร่ของฉันกำไรเท่าไหร่แล้วมาคุยกันในการสร้างสรรค์
ครับ
ไม่ใช่ทับถมกันว่าทำไมถึงได้ทำไมถึงไม่ได้ทำเลดีกว่าหรือไม่หรือว่าเครือข่ายดีกว่าหรือว่าตั้งราคาไว้ดีหรือสินค้าดีน่าสนใจหรือกระบวนการจัดการเอามาแลกเปลี่ยนกันเอามาเป็นบทเรียนกันถอดบทเรียนกันทุกเดือนต้องทำ
ครับ ครับ
การประชุมพัฒนาการอำเภอประจำเดือนเนี่ยจะต้องมีวาระนี้ เป็นวาระในการประชุมว่าพัฒนาการอำเภอที่เป็นเจ้าของโซน
อืม
วิเคราะห์กันซิมาให้ brainstorming
ครับ
ระดมสมองกันว่าจะช่วยประชาชนอย่างไรประชาชนเก่งอย่างไรต้องเอาเพื่อผลกำไร
วันนี้ที่อำเภอหัวไทรจุดเด่นที่บอกว่า ชุมชนประชาชนมีสถานที่
ครับ
ราชการมีเงินหุ้นกัน
เงินครับ หุ้นกันนะทำเลใช้ได้แต่ทำเลนี่รถวิ่งเร็วๆไปก็เดี๋ยวผ่านอีก
ครับ ครับ
นะก็ต้องทำยังไงก็ตามผมถึงบอกไงว่าเราก็ต้องจัดโปรโมชั่น มีคัดเอาท์ขึ้นมั่งอ้าวเดือนนี้เป็นวันแห่งครอบครัวลด
ครับ
20% เราอาจจะลดแค่3อย่างอีก15อย่างไม่ลด
ครับ
แต่เขาเข้ามาแล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยแถมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับมีดนตรีเล่นมีอะไรกิจกรรมมันต้องมาพี่น้องญาติพี่น้องพามางานเดือน10กลับมาแห่ผ้าขึ้นธาตุกลับมางานบวชงานแต่งเฮ้ยก่อนกลับขึ้นรถทัวร์กลับบ้านมาแวะที่นี่
มาที่นี่ จะบอกว่าปีนี้ 2558 59 ถ้ามีงบประมาณในฐานะท่านดูแลเรื่องนี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับศูนย์โอท็อปบ้างวันนี้ครับ
ก็อยากจะบอกว่าเอาเท่านี้ก่อน ลองดูก่อนว่าให้เท่านี้ทำเท่านี้ไหวไหม
ครับ
แล้วถ้าไม่ไหวเนี่ยคุณเอาเหตุผลมาก่อน ว่าไม่ไหวเพราะมันไม่พอหรือไม่ไหวเพราะตัวโอท็อปเองที่
ครับ
พลาด
ครับ
ถ้าพลาดยังไงเราช่วยได้ในแง่หัวคิด ในแง่ของการบูรณาการ
ครับ
กับท้องถิ่นก็ดีหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านหรือ ทีมงาน
ครับ
ให้ช่วยกันแต่ถ้าจนปัญญาว่ามันต้องเพิ่มเงิน ก็ต้องถามท้องถิ่นก่อนมีเงินให้ไหม
ใช่
ท้องถิ่นไม่มีก็ค่อยว่ากันไป
ครับ
นะงบจังหวัดงบอะไรก็คลุกๆได้แต่อย่าไปหวังว่าได้มา 250,000 แล้วกูเอาอีกเอ้ยขอโทษนะครับ
ครับ
ผมเอาอีก
เอาอีก วันนี้
ถ้าคิดอย่างนั้นแล้วก็
ไปไม่ได้ไม่ได้
งอมืองอเท้า ครับ
วันนี้ในฐานะเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้ถ้าจะฝากพี่น้องผู้ทำสินค้าผลิตสินค้าโอท็อป อยากจะบอกผู้ผลิตว่าอะไรบ้างวันนี้ครับ
คุณภาพ คู่กับราคา
ครับ
นะครับคุณภาพเนี่ยเราอาจจะไม่มองเรื่องความสวยงามแต่อย่างเดียวนะครับประณีตบรรจงนะอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่เรื่องอาหารการกินเนี่ยก็สำคัญ
ครับ ครับ
นะครับว่าถ้าสมมุติว่า ไม่ใส่ยากันบูดก็บอกไม่ใส่
ครับ
ใส่ก็บอกว่าใส่
ครับ
ให้ชัดเจนอย่าทำแบบศูนย์โอท็อปคือศูนย์ของเถื่อน ไม่ได้รับการรับรองไม่ไปปลอดภัยนะไอ้นี่กันยุงก็ไม่รู้นะเป็นผื่นกูไม่รับผิดชอบไอ้นี่เจลสระผมสระไปแล้วผมร่วงไม่รับผิดชอบไม่ได้
ครับ
นะคุณภาพเนี่ยมันหลายเรื่อง
ต้องมาก่อน
นะครับคุณภาพด้วยแล้วก็ฝีมือประณีตหรือเปล่าอะไรก็อีกทางหนึ่งและสำคัญคือราคาต้องเหมาะสม
ครับ มาตรฐาน
อย่าไปเวอร์มากโอ้ยฉันทำยากทำดีอันนี้ของฉันต้อง
ครับ
1,500 แล้วคุณมาขายอะไรกับคนตัวนี้
ใช่
ใครจะซื้อ
ต้องไปกันได้
ต้องไปกันได้กับภูมิประเทศของเรา
ครับ
ภูมิไอ้ที่เราตั้งที่ตั้งตรงนี้
ครับ
คุณจะมาขายขอโทษนะฮะ อะไรถมทองอะไรนะกระเป๋าคุณนายเขาใช้กัน
ครับ
ใบละ 70,000 ตรงนี้ขายไปก็
ไม่ได้
ได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะสัก20 ปี
วันนี้นายอำเภอ ไฟงานมากเลย
ครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนของโซนนาด้วยวันนี้มั่นใจไหมครับวันนี้ครับ
มั่นใจฮะเพราะว่า ด้วยความมุ่งมั่นของพี่น้องนะครับทั้งอำเภอเรากับอำเภอโซนนาเนี่ยนะครับทั้ง6อำเภอนะครับ
ครับ
ได้ร่วมแรงร่วมใจกันที่จะ ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของตนเองของแต่ละอำเภอเนี่ยเอามารวมคือที่อำเภอใครอำเภอมันเนี่ยขายอยู่แล้ว
ครับ ใช่
แต่อยากจะให้ตรงหัวไซร้านตรงเนี้ยร้านโอท็อปของโซนนาเนี่ยเป็นศูนย์รวมจากส่วนอีกส่วนหนึ่งแบ่งมาให้ศูนย์โอท็อปส่วนกลางเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ของโซนนาเนี่ยเป็นพวกตัวแทนจำหน่ายเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ร่วมมือร่วมแรงใจอย่างที่ท่านรองว่าแล้วเนี่ยครับคุณภาพ
ใช่
การตลาด
ใช่
แล้วก็การประชาสัมพันธ์ ตรงนี้ครับที่จะสำคัญผมก็ได้ให้นโยบายไปแล้วว่าต้องทำเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้รู้จักร้าน
อืม ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ย พวกเราชาวบ้านเนี่ยก็ต้องทำผลิตภัณฑ์โอท็อปของเราให้มีคุณภาพด้วยนะครับมันถึงจะไปด้วยกันได้
ครับ ใช่
ครับ
พนักงาน
ครับผม
ไม่ถึงเดือนมาหัวไทร
ครับผม
มั่นใจไหมครับวันนี้ครับ
มั่นใจครับผมเชื่อมั่นในสาม
ครับ
ผอพึ่งนะครับผอพึ่งแรกนะครับผู้บังคับบัญชาผมมาที่นี่เสียก็จริงครับแต่ผมเชื่อมั่นในผู้บังคับบัญชา
นายดี
ครับผมสุดยอดครับผู้บัญชาเพื่อนร่วมงานนะครับ
สอง เพื่อนร่วมงาน
ผู้ร่วมงาน
คือบังคับได้
ภาคีพัฒนาครับไม่ว่าจะเป็นทุกภาคส่วนครับท่านเกษตรท่านทุกหน่วยงานเราไม่ได้ทำหน่วยงานเดียวครับทำแบบภาคีการพัฒนาครับ
<laughs> อืม ใช่ อืม
พึ่งผอพึ่งที่3ครับผู้ใต้บังคับบัญชาก็คือทีมงานพี่น้องประชาชนองค์กรภาคประชาชนเครือข่ายที่นี่เครือข่ายแข็งแรงมากครับ
ครับ ทีมงาน ครับ
ผมมาแค่4วันวันนี้ที่5ครับประทับใจอย่างยิ่งนะครับเรา
ครับ จะบอกว่าวันนี้ที่นี่ไม่ต้องเช่าไม่ต้องเช่า
มั่นใจ ไม่เช่าครับโอ้ท่านคุณพ่อเพิ่มครับคุณพ่อเพิ่มเจ้าของพื้นที่นี่ครับใจโอ้สุดยอดครับ
นี่ ใจมาก่อน
ใจครับมาด้วยใจครับ
เรียกว่าชุมชนมีใจ
ครับผม
พัฒนาการบอกว่าถ้ามีงบประมาณต้องดูแลถูกไหมครับ
ครับผมครับ
วันนี้ชื่นใจมากไหมครับ
ชื่นใจครับ เห็นถึงความพร้อมของพี่น้องแล้วก็เครือข่ายนะครับ
สี่โซนโซนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดูว่าอีกก้าวหนึ่งครับที่ก้าวมาในเรื่องของความพร้อมนะครับที่นี่ครับ
พอเบิ่มมานี่มานี่มานี่แกวกแกวกแกวกมาเลยแกวกมาเลย ตอนนี้ตามก่อนว่าอายุกี่ปีแล้ว
78
78 ปี จัดปีปลดไหม รถ
รถ
วันนี้มีหัวใจให้กับศูนย์โอท็อป
ยินดีอยู่แล้วครับ
ยินอยู่แล้วนะครับ
ครับบริการทุกอย่างเลย
บริการหมดเลย
นั่นนะ
ช่วยค่ายกัน
ไปใกล้กัน
ดูแลกัน
ดูแลกัน
วันนี้มีความสุข
ครับ
พี่น้องครับก็บอกว่าสุดยอดของชีวิตคือการได้ช่วยเหลือผู้อื่นการทำให้ผู้อื่นมีความสุขมันเป็นความสุขของชีวิตพอเพิ่มนี่80 ปี100 ปีก็ต้องแข็งแรงโทษไปกับผมมีหัวใจ
ครับครับ
แม่เอ้ยแม่พี่บ่าวเป็น
ผมประธานเครือข่ายครับและก็ประธานโซนของโซนหน้าตรงนี้ครับ การบริหารโซนตรงนี้ครับโดยที่ว่าได้รับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ทางจากทางจังหวัดอำเภอ
ครับ ครับ
แต่ว่าในภาคปฏิบัติจริงๆแล้วก็พวกเราทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายโอท็อปของโซนหน้าช่วยกันบริหารครับซึ่งอย่างสินค้าของเราของโซนอำเภอหัวไทรหรือว่า
ครับ
6 อำเภอจุฬาภรณ์เฉลิมพระเกียรติเชียรใหญ่ปากพนังชะอวดครับ
ครับ ครับ
และอยู่ในพื้นที่ที่ว่าเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังซึ่งมีเป็นดินที่ดีวัตถุดิบที่เราเอามาทำทั้งหมดเป็นวัตถุดิบที่ดีครับ
ครับ
ได้เปรียบกว่าที่อื่นครับ
พี่น้องครับวันนี้ เริ่มต้นการเดินทางเขาบอกกันมาว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนบายบายเซ่คนไอ้จลังกาเปิดเลยที่อำเภอหัวไทรถ้าพี่น้องต้องการสินค้าโอท็อปให้มาที่นี้พี่น้องรับรองว่าเติ้นจะต้องถูกใจพี่น้องครับ
สังคมดีเราไม่มีขายถ้าอยากจะได้แล้วช่วยกันทำเอาสิ มีแรงเอาแรงมาแบ่งปันใครมีเงินจัดสรรมาช่วยกันเต็มที่ ไม่มีเงินและไม่มีแรงถ้าไม่มีเงินและไม่มีแรงลงทุนได้ไม่แพงส่งแรงใจมาสิ สะท้อนภาพแลกเปลี่ยนเรียนรู้บรรพชนเหมือนครูผู้สืบทอดวิธีทุกคำพืช108ภูมิปัญญาช่วยสืบสานเจตนารวมค้นหาวันนี้ตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปให้ลูกหลานเหลนไทยนำรอยใต้ร่วมชีวีตามรอยใต้ ตามละมาตามรอยใต้รอยใต้มีมาแต่โบราณบอกลูกหลานช่วยสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษา ทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี